สบายดีมันยางแบบรัางกายเห็นตรงไหมงามงามพี่นอาะลายหุมมห่มไม่เบิง่งงามสะอ่อนงามหลเนี่ยงามขนาดเลยโอ้ยสะอ่อนหลางามงามงามสุดๆอยู่ฝากหอยในสวนสาธา สวนสาธาสะอาดบ่มีคนม้อนี้มม้อนี้บ่มีคนโอ้จะเป็นดีเจเมื่มวอวานในคนบอกหลายๆอย่างนั้นเล่นะายางออกกำลังกายใกล้บ้านน่ะเนี่ยงามหลายเนี่ยม้อนี้บ่มีคนจ้างน้อยได้นี่นนะม้อนี้ นี่เดคนมีอายุเพิ่นมาย่างออกกับร่างกายแล้วกัพักพลนานการนางผักพรนบอลข่อยมาย่างออกกับร่างกายถูกมือถูกมือแล้วเนี่ยเอาตามเวลาสภาพทั้งข้างบ้านอมอเหอนคนญี่ปุ่นคนกับมา่ายหัอยู่มาหลายอยู่นะงามที่สุดที่สุดเลยโอ้ยเสียทีแต่อากาศอาทิตย์นี่มีเต่ มืดฟ้ามืดฝนดีแต่ว่โบมีฝนเนอะถือว่าสชคดีดงามหลายคณะคุณกะล่างยางมาโบไทยข้า,าเจ้าดะอะเพราะว่าบางคนเขาอาจจะโบมักมื่อนี้โบมีคนปลอดไทยมีแต่คนพบกูงาอนุมหาทายาหกลิน ขคางบ้านมันขคางบ้านมีปุ่นนะขคางบ้านมีปุ่นเขาตู้นั่ะเรามาผ่านมาโมทัยกะเจ้าท้ายเอาสุกสูงคลิปตาแต่เอองามหลายยางรอบร่างกายทุกมือทุกมือน,นี่นะสะออนมันงามนะสะออนมันงามนี่งามหลไหล าายางยางผู้เดียวเบิ่มเบิมมืม่อนี้นะยางออกกับร่างกายมือนี้บ่ได,ด้เจอผู้สูงอายอุเป็นโมยางน,น้ำกันมือนี้พระเจ้าบรมมาเนี่ยเอาตัวนี้เนะาะฝากเอาไว้เบิ่งงามๆอ่าสบายดีบ่ทุกคน